สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาววันนี้เนาะทุกท่านกันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหวยลาวนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับสูตรวิ่งเลขวิ่งตัวเดียวนะก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับเข้าต่อเนื่องมา 2-3 งวดแล้วนะครับก็จะมีในสูตรที่เข้าก็มีนะครับแล้วก็ในสูตรที่หลุดก็มีนะครับแล้วสูตรนี้นะครับลงเป็นงวดแรกนะก็ไม่มาเลยนะครับเป็นสูตรจับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับจับได้ทั้งบนทั้งล่างก็ไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับเนาะ นะครับอ่ะโอเคนะครับเนาะมาดูต่อนะครับมาตามต่อในสูตรนี้แล้วก็ในสูตรเลขวิ่งกันนะครับอ่ะเอาสูตรไหนก่อนเอาสูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็หวังว่าจะกลับเข้ามาอีกนะสำหรับในที่ในสูตรนี้ผลหวยลาวพัฒนานะครับในงวดที่แล้วแล้วก็ออกไปนะครับในที่3 4 6 3 2 2 3 4 6 3 2 2นะครับก็ตามสูตรเลยนะครับงวดที่แล้วนำในหลักแสนนะครับหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่5นะครับ หลักหมื่นนี่คูณด้วยเลขคงที่2แล้วก็5นะคูณ2ตัว แล้วก็หลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่3นะครับ3 5เป็น15นะครับ2นะครับ4 2เป็น8 4 5นะครับเป็น20 6 3นะครับ6คูณ3เป็น18ก็จับบวกกันนะครับ5บวกกันกับ8นะครับเป็น13นะ3บวกกันกับ8นะครับก็จะได้1งวดที่แล้วนะครับบวกกันได้8ก็จะเพิ่มแต้มไปนะครับเป็น9งวดนี้จับบวกกันได้1เพิ่มแต้มไปก็จะได้2นะครับได้1กับ2นะครับในที่ในเด่น2ตัวในชุดแรกนะครับต่อไปอีกชุดหนึ่งนะครับเรานำหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่9หลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่5นะครับแล้วก็ในที่ในหลักร้อยจะคูณด้วยเลขคงที่2ที่5นะครับแล้วก็หลัก10คูณ5เหมือนกัน หลักหน่วยนะครับก็จะคูณด้วยเลขคงที่6นะครับ นั่นแหละนะครับ39นะครับเป็น27นะ45เป็น20นะครับ35เป็น15 25นะครับได้10นะ26เป็น12นะครับก็จะได้นะครับ7บวกกันกับ5อันนี้เป็น0ตัดไปเนาะ7บวกกันกับ5เป็น12นะครับ2บวกกันกับ6ก็จะได้8งวดที่แล้วจับบวกกันได้1เนาะเพิ่มแต้มไปนะครับเพิ่มแต้มไปให้ได้เด่น5ตัวนะครับก็จะเป็น8 8 9 0 1 2นะครับ ในชุดในตัวเด่นตัวนี้ นะครับชุดแรกก็ได้1 2ชุดที่2ได้8 9 0 1 2นะครับ 1 1 2 8 9 0 1 2อ่ะจะมาไหมเนี่ยนะครับสำหรับในที่ในงวดนี้งวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่3 4 6 3 2 2เนาะ ลงงวดแรกนะครับงวดที่แล้วนี่ ไม่มานะครับงวดแรกก็ไม่มาไม่มีเลยนะเอาลงงวดที่2นะครับว่าจะมาไหมนะครับสำหรับในงวดของวันที่7นะครับ7พฤษภานะครับเนาะ นี่เลยนะครับอ่ะนี่แหละก็ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะครับถ้านำจับคู่ไปก็นะครับก็จะเป็นในที่ใน1 8 1 9 1 0 1 1 1 2 2 8 2 9 2 0 2 1นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน22นะครับ เป็นสูตรบนล่างนะครับสูตรบนล่าง เรามาดูในสูตรเลขวิ่งนะครับสูตรเลขวิ่งยังเข้าดียังเดินดีต่อเนื่องนะครับสูตรนี้ ลงมาก็ 2-3 งวดแล้วนะครับผลงวดที่แล้ว3 4 6 3 2 2นะครับก็ทำสูตรเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับนำในที่ในหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็จะคูณด้วยเลขคงที่8นะครับแล้วก็ในที่ในหลักพันนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่8เหมือนกันแล้วก็ในหลัก10นะครับจะคูณด้วยเลขคงที่9ตามนี้นะครับเนาะ4 4คูณ8นะครับ4 8เป็น32นะครับ6 6 8นะครับเป็น48 29นะครับเป็น18นะก็จะ2นะครับ2บวกกันกับ8เป็น10นะครับก็0นะ0บวกกันกับ8ได้8นี่เลยครับ ก็ลองดูนะครับเนาะว่าจะมาอีกไหมนะครับเนาะสำหรับในที่ในเลขนี้นะครับเลขวิ่งเด่นตัวเด่นตัวเดียวนะครับได้เลข8นะครับเนาะ ก็ขอให้เดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะ สูตรนี้ลงหลายงวดแล้วนะครับนี่งวดที่แล้วใครเห็นสูตรนี้บ้างขอคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับเนาะสูตรนี้ลงหลายงวดแล้วนะครับไม่ได้สูตรใหม่นะสูตรนี้ ได้8นะจะไปในที่ในหลักไหนแต่หลังๆนี่ก็มานะครับมาในล่างเนาะมาล่างในหลัก10นี่เลยนะครับเนาะถ้ามาเนี่ยมาต่อกันเลยเนาะหรือว่าจะมาในหลัก10อีกต่อกัน3งวดติดนะครับมาในที่ใน8นะในงวดของวันที่7นะครับพฤษภาคมนำไปดูนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับช่องหวยลาววันนี้นะครับหวยลาววันนี้คลิปนี้สูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับได้ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนะครับสถิติตามนี้เลยนะครับหลายงวดแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดนะครับหลุดเพียงงวดเดียวนะ10งวด ก็ถือว่าเข้า9งวดนะครับเนาะก็ขอให้เข้าขอให้เดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับในวันที่7นะครับแล้วก็จะเป็นในสูตรบนล่างนะครับสูตรนี้เป็นสูตรบนล่างสถิติก็ ก็หลายงวดอยู่นะครับเนาะก็อาจจะมีหลุดบ้างบางงวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดนะครับเนาะ10 งวดหลุด2งวด นะครับ10 งวดหลุด2งวด ครับนี่เขาให้นะครับสังเกตว่างวดที่หลุดนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับเนาะ นี่ ในเด่น5ตัวนี่1 2 3 4 5นะครับแล้วงวดล่าสุด1 2 3 4 5เนาะมันก็บังเอิญนะครับหรือว่าในงวดนี้จะมาในนี้นะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดนะมันหลุดงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันเนี่ยเห็นไหมครับหลุดปั๊บเนี่ยให้เด่น1เด่น2มานะครับ นี่เหมือนกันนะครับ หลุดปั๊บ ปึ๊บปึ๊บให้เด่น1เด่น2มาแสดงว่างวดนี้มี1มี2หรือเปล่านะครับสำหรับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอให้สูตรนี้กลับเข้ามาเฮงกลับเข้ามาปังๆแล้วกันนะครับจับได้บนล่างนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ